สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL เหมือนเดิมเหมือนเคย ขณะนี้เราได้อยู่หลังตลาดไทยครับถนนไอยรา โอ้โหการจราจรหลังตลาดไทยวันนี้วุ่นวายครับผม เที่ยวแรกแหกมันครับผม เนี่ย ว่าจะไปล้างรถก็เลยได้ลูกค้ามาส่งที่โรงแรม Resident Hotel ได้จากรังสิตครับผม มาส่งที่โรงแรม Resident Hotel นี่ก็เลาะ อยู่เส้นหลังตลาดไทยครับผม มุ่งหน้า นวนครเหมือนเดิมเหมือนเคย จะไปทำการล้างรถแล้วครับผม2 วันแล้วไม่ได้ล้าง2 วันแล้วไม่ได้ล้าง ทำถนนทำทางกันครับผมข้างหลังครับ การจราจร หนาแน่นแออัด ฝั่งโน้นทำถนนทำ ทางกันครับผม ก็เลยดูแออัดหน่อยครับผม เป็นไงกันบ้างครับ พื้นที่ที่ท่านอยู่ หนาวกันหรือยัง แต่กรุงเทพตื่นมาก็ ปกติ เย็นนิดๆ <laughs> เย็นนิดๆหน่อยๆ นี่ก็ เลาะไปเรื่อย ครับ ไม่มีอะไรมากครับวันอาทิตย์ มันก็จะ เงียบๆเหงาๆหน่อยๆคึกคืนอีกทีก็บ่ายครับผม เมื่อคืนเข้าตีหนึ่งครับผม เข้าตีหนึ่ง ตื่น สายหน่อย ทำธุระปะปังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมา เลาะเหมือนเดิม ช่วงนี้ออเดอร์ต่างจังหวัดไม่มีนะครับผม ก็หาขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ใครที่จะกลับต่างจังหวัดนะครับผม อย่าลืมอย่าพลาด บอกว่าเลยครับแท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทางอย่างแน่นอนครับผม บริการทุกท่าน ผู้ใช้แรงงานทุกท่านนะครับผม ใครสนใจจะกลับต่างจังหวัด ไม่ต้อง ลังเลเรื่องรถโดยสารพอไม่พอ ต้องรอเวลานาน นี่ครับ รับ จาก ที่ส่งถึงบ้าน อย่างปลอดภัยแน่นอน ติดต่อจองคิวหรือสอบถามรายละเอียดมาได้เลยครับ 0926143880 รถสะอาดนั่งสบายผู้หญิงคนเดียวเดินทางได้ครับ ส่งตรงถึงที่หมายปลอดภัยทุกเส้นทาง สโลแกนของแท็กซี่สายลุยครับผม นึกไม่ออก ก็พิมพ์มาเลยครับ #แท็กซี่สายลุยในช่องทางออนไลน์ Facebook ก็จะพบ แท็กซี่คันนี้ครับผม สามารถตรวจสอบได้ครับ ดูรีวิวได้ ก่อนการตัดสินใจครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ให้กันและกันครับผม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใย เดี๋ยวต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมจะไปทำการขับรถก่อนนะครับ สวัสดีครับ